สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาสร้าง COVID Tracker App ด้วย JavaScript นะครับก็จะเป็นแอปที่เราเอาไว้ดูจำนวนของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะครับหรือว่าผู้ที่รักษาหายแล้วผู้เสียชีวิตอะไรอย่างนี้ทั่วโลกเลยนะครับก็จะมีจำนวนบอกนะครับทุกอย่างนะฮะก็ปัจจุบันนี้ถ้าทุกคนได้ติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่าเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะครับระบาดทั่วโลกเลยนะครับก็ประเทศไทยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะเลยเป็นร้อยรายแล้วตอนนี้นะครับผมก็เลยอยากจะ พาทุกคนเนี่ยมาสร้างแอปตัว COVID Tracker เนี่ยเอาไว้ดูนะครับติดตามการเคลื่อนไหวจากทั่วโลกเลยว่ามีจำนวนลดลงหรือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างตัวแอป COVID Tracker ด้วย JavaScript ไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับแอป COVID Tracker ที่เราจะมาสร้างกันในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการโชว์นะฮะ จำนวนเคสทั้งหมดนะครับผมจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับจำนวนที่รักษาหายเคสใหม่นะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตรายใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นตารางนะครับที่เอาไว้แสดงนะครับ ประเทศแล้วก็เคส death นะครับ แล้วก็จำนวนที่รักษาหายตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนมาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยจะพามาทำในส่วนของ user interface ก่อนUI ก่อนนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยผมจะมีการใช้เป็นไอคอนของ Font Awesome ด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถไป เอามาได้นะครับจากตัวนี้เลยนะครับ Website นี้นะฮะเป็นเวอร์ชัน4.7.0 นะครับ เพราะว่าเราจะมีการใช้ไอคอนด้วยนะครับ โอเคมาในส่วนของ html นะครับ ผมจะมี class wrapper นะครับ แล้วก็ข้างในนี้นะฮะเราจะมี class statistic แล้วก็ข้างในนี้จะมี class total case box นะครับ โอเค แล้วก็ข้างในนี้เนี่ย เราจะมีเป็น h2 นะครับ แล้วผมก็จะมีเอาไอคอนมานะครับ เป็น far far address book นะครับผมกำหนด aria hidden เป็น true นะครับ โอเค แล้วก็เราจะมี ข้อความนะครับ เขียนว่า total case นะครับ total cases นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยว ด้านล่างนะครับ ก็จะมี เป็น tag p นะครับ ซึ่ง tag p ตัวนี้เราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะเขียนเป็น dummy text ไว้ก่อนนะครับ เป็น ข้อมูล fake ไว้ก่อนก็คือ test นั่นเองนะครับ ข้อความว่า test ผมจะมีใส่สไตล์ แบบ inline ไปเลยนะฮะ ขนาดฟอนต์3 rem นะครับ total case เพราะว่าผมต้องการให้มันตัวใหญ่นิดนึง แล้วก็จะมี ID เป็น total cases นะครับ โอเค มาดูที่หน้าเว็บนะฮะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำส่วนต่อไปกันต่อเลยก็คือ ต่อจาก total case box เนี่ย เราจะมี class box wrapper นะครับ box wrapper อ่ะ แล้วก็ข้างในนี้จะมี class box นะครับ ข้างใน box นี้ก็จะมี h2 นะครับ อ่ะ มีไอคอนเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น far far user times นะครับ โอเค กำหนด aria hidden เป็น true ด้วย แล้วก็จะเขียนว่า total death นะครับผม อ่ะ ด้านล่างก็จะเป็น tag p เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ จะประมาณ 1.5 rem โอเค แล้วก็กำหนด ID เป็น total death นะครับ อ่ะ ผมจะเขียน test ไปก่อน จากนั้นเนี่ย เราจะก๊อปมาอีก 3 ตัวนะครับ ก็ก๊อปตัว box มาเลย 1 2 3 นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 นี้จะเป็น total recovery นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนไอคอนก่อน จะเป็นไอคอน far far refresh นะครับ แล้วก็เป็น total recovery โอเค ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น total recovered นะครับผม โอเคนะครับ ตัวที่ 4 นะฮะจะเป็น new case นะครับผม อันนี้ไอคอนจะเป็น plus circle นะฮะ โอเค ก็จะเปลี่ยนเป็น new case ตรงนี้ด้วย new case นะฮะ โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ตรงนี้จะเป็น new death นะครับ ก็คือผู้เสียชีวิตใหม่นั่นเองนะฮะ user circle o นะครับ เปลี่ยนจาก total เป็น new นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น new death นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มาดูที่หน้าเว็บกัน เราก็จะได้มาแบบนี้แหละนะครับผม จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของตารางนะครับ เอาไว้โชว์ข้อมูลของประเทศนะครับ แต่ละประเทศว่ามันมีกี่เคส กี่ death อะไรพวกนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ผมจะสร้าง tag table ขึ้นมานะครับ มี class เป็น countries underscore stat แล้วก็ id นะครับ เป็น countries underscore stat เหมือนกัน โอเค ข้างในนี้เราก็จะมีเป็น tr นะครับ แล้วก็ th เราจะเขียนว่า country เดี๋ยวผมจะก๊อปมาอีก 4 ตัวนะฮะ 1 2 3 4 cases death เดี๋ยวก่อน cases death serious critical Total recovered นะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนในส่วนของ css นะครับ ตกแต่งหน้า UI ของเราให้สวยงามกันต่อเลย โอเคครับ มาในส่วนของ css นะครับ ผมก็จะทำการ reset ค่า browser ก่อน margin 0 padding 0 กำหนด box sizing เป็น border box นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าถึง tag body นะฮะกำหนด font family เป็น Arial นะครับ แล้วก็ background color เป็นสี 1e 88 e 5นะครับ โอเค จากนั้นผมจะกำหนดสีของไอคอนนะครับผม เป็นสีเหมือนกับ background เลย เป็นสีนี้นะครับ มาดูที่หน้าเว็บก่อน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ย เราจะเข้าถึง class wrapper นะครับ ผมจะกำหนดความกว้างเนี่ย 1040 พิกเซล แล้วก็จัดกึ่งกลางด้วย margin 0 auto นะครับ จากนั้นผมจะเข้าถึง class statistic นะฮะ จะใช้ display เป็น flex นะครับ แล้วก็ flex direction เนี่ย เป็น column นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาต่อกันอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ขึ้นมาต่อ แต่ว่าจะเรียงกันลงมาบนลงล่างนะครับ เพราะว่าผมใช้flex direction เนี่ยเป็น column ถ้าแบบค่า default มันจะขึ้นมาต่อกันเห็นไหมนะครับ โอเค <coughs> จากนั้นเนี่ยผมจะเข้าถึง class total case box นะครับ ตรงนี้ผมจะมี margin top 2 rem นะครับ จากด้านบนลงมาข้างล่างเนี่ยประมาณ 2 rem padding รอบด้านเลย 3 rem text align center นะครับ จัดกึ่งกลางข้อความ border radius 15 pixel background สีขาวนะครับ box shadow 5 pixel 5 pixel xy แล้วก็ความฟุ้ง 40 พิกเซล สีเงาเป็น RGB A นะครับ ก็คือจะมี alpha ด้วยประมาณ 0.3 นั่นเองนะครับ ก็จะได้แบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ ได้แบบนี้แล้ว โอเค จากนั้นเราจะเข้าถึง class box_wrapper นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลย แต่ว่าเราจะมีการใช้ grid เพราะว่าอะไรครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่าไอ้4ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการใช้ grid นะครับ เดี๋ยวเราจะกำหนด margin top ก่อน 1 rem นะฮะ กำหนด display เป็น grid grid template column นะครับผม template column ซึ่งผมจะให้มันมี 4 คอลัมน์ก็จะใช้ repeat 4 แล้วก็ความกว้างเนี่ยก็เป็น 1 fr ก็คือให้มันคำนวณความกว้างให้เลยนะครับ จากนั้นก็มี padding 1 rem นะฮะ text align เป็น center นะครับ border radius 15 pixel background สีขาวนะฮะ แล้วก็ box shadow Box shadow 5 พิกเซล 5 พิกเซล xy ความฟุ้ง 40 เงาก็เหมือนกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ มาดูที่หน้าเว็บกัน โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้ละนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะเข้าถึงตัว class box นะครับ ผมก็จะมีการกำหนด border right 1 pixel solid เป็น CCC นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ย เราจะเอาออกเราทำไงก็คือ เราจะใช้ pseudo class ที่ชื่อว่า last child นั่นเองนะครับ box colon อ่ะ ตามด้วย last child ก็จะเป็น ก็คือกล่องตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องให้มันมีborder เห็นไหมครับ หายไปละ โอเค จากนั้นเนี่ย ผมก็จะสไตล์ตัวนี้ด้วย table นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าถึง class countries underscore stat นะครับ นี้กำหนด width เป็น 100%กว้างเต็มนะครับ margin top 1 rem padding 1 rem text align center border radius 15 pixel background เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มี box shadow box shadow 5 พิกเซล 5 พิกเซล 40 พิกเซล RGBA ตามนี้นะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าได้หน้าตา UI มาแบบนี้แหละ ทีนี้ก็เหลือแต่ในเรื่องของการ fetch API มานะครับ ด้วย JavaScript ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลย ซึ่งอันดับแรกเนี่ยนะครับ ทุกคนจะต้องมี API นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็นของตัวเองนะ อันนี้คือของผมนะ มันก็จะมีคีย์นะครับ ซึ่งไอคีย์ตัวเนี้ยมันจะแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ให้ทุกคนสมัครนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะฮะอ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีการใช้อยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ API ก็คือจะมีการเอาตัวอ่ะ World Total Stat มานะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น cases by country นะครับ 2 ตัวพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอันดับแรกเลย เรามาที่ JavaScript ก่อน ผมจะทำการสร้างตัวแปร get เอาพวก ID จากพวกนี้มาก่อนนะครับ เนี่ยที่เราจะต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาแทนที่ตัวเนี้ยก็คือเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมี ID พวกนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ JavaScript get มานะครับ โอเค ก็ใช้การสร้างตัวแปรแบบ let นะฮะ new cases ผมก็ใช้คำสั่ง document dot get element by id นะครับ ก็จะเป็น id new case นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวก่อน document dot get element by id อ่ะโอเค นึกว่าเขียนผิดนะฮะ VS Code มันแจ้ง โอเค ต่อไปก็จะเป็น new death นะครับผม เหมือนกันนะฮะ id new death นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปมาเลยด้วยกันอีก4ตัวนะครับ 1 2 3 4 ตัวที่ 3 นี้จะเป็น total death นะครับ total death ตัวที่ 4 เนี่ยจะเป็น total recovered นะครับ ตัวที่ 5 นะฮะจะเป็น total cases ตัวสุดท้ายจะเป็น table นะครับ เป็นตาราง ตารางจะมี ID เป็น countries underscore stat นะครับ โอเค ก็ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็ลองมาเช็คได้นะครับว่ามันตรงหรือเปล่า ลองมาเช็คดูนะฮะ total cases โอเคนะครับ ก็ตรงนะฮะ นะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ย เราจะทำการ fetching นะฮะ the world data นะครับผมเราจะมีการใช้ตัวfetch นะครับของ JavaScript นะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้เลย fetch ตัวนี้นะครับผม ซึ่งข้างในนี้เราก็จะเอาตัว URL API มานะครับ ตัวแรกก็คือเราจะใช้เป็นfetch ของ world total stat มา ก็คลิกมานะครับ แล้วเราก็ copy ตรงนี้มาเลย ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เราก็เปลี่ยนเป็น JavaScript ได้นะครับ ซึ่งรูปแบบมันก็จะเปลี่ยนให้เรา เดี๋ยวคลิกปุ๊บเป็น fetch นะครับ เลือกเป็น fetch ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่ง ง่ายมากครับ เราจริงๆเราก๊อปมาเลยก็ได้ เพราะว่ามันใช้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก๊อปมาแล้วก็มาวาง แทนไปเลยนะครับผม โอเค ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีการ set method เป็น get นะครับ headers เป็นนี่ฮะ x rapid API host ตามนี้นะครับ rapid API key ก็ตามนี้นะครับ ย้ำนะครับผมย้ำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็นของตัวเองนะครับผม โอเคนะฮะ เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลที่เรา fetch มาเนี่ยจากข้อมูลที่เราได้มาจาก response เนี่ยนะครับ เอาไปแสดงที่หน้าเว็บใช่ไหมนะครับ ก็ตามนี้เลยที่เรา get ID มาแล้วเก็บไว้ในตัวแปรเนี่ยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู console log ก่อน จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราresponse มาแล้ว อันนี้คือที่มัน response มาแล้วก็เราสามารถlog ดู นะครับ ตัวข้อมูลได้ก็มา log ดูกันก่อนนะครับว่าข้อมูลมาจริงไหม มาที่ console นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีตัว response นี้คลิกแตกออกมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าอ่ะมาแล้วนะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้ฮะถ้าเรา อยากรู้ล่ะว่าข้อมูลเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะเข้าถึงได้เราสามารถ test endpoint ได้ตรงนี้ กด ปึ๊กไปเลยมันก็จะยิงไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรออกมาบ้างอ่ะ ข้อมูลที่เราเข้าถึงได้เนี่ยก็จะมีเห็นไหมครับ ตามนี้เลย total cases total death total recovered new cases new deaths แล้วก็ไอตัว taken at เนี่ยนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามา อันดับแรกเนี่ยมัน response มาใช่ไหมเราต้องแปลงมันเป็นJSON ก่อนนะครับ ก็คือใช้ response json นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบ อันนี้เลยจะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็เราจะ then นะฮะ ซึ่งพอเราแปลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ข้อมูลมาแล้ว แล้วเราก็จะมีการรับพารามิเตอร์เป็น data มา 1 ตัวนะครับ ซึ่งข้อมูลมันก็จะอยู่ในเนี้ย จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใช้ <coughs> return นะครับ ด้วย arrow function โอเค จากนั้นเนี่ยเราทำไงต่อ <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะ log อีกdata อีกทีหนึ่งให้ดู โอเค ตรงนี้เดี๋ยวมันแจ้งว่ามี error นะครับผม โอเค ผมน่าจะลืมวงเล็บอีกตัวหนึ่งไปนะฮะ นะครับ นี่ฮะ พอเราแปลงเนี่ย ก็จะเห็นว่าเนี่ยข้อมูลมันมาแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราทำไงต่อก็คือ เราจะทำการดึงตัวแปรมาฮะ ตัวแรกจะเป็น total cases แล้วก็จะเข้าตัว inner html นะครับ เข้าถึง property ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเนื้อหาใน html นั่นเองนะครับ เราก็จะเอา data นะครับ dot total cases เข้าถึงข้อมูลตัวนี้ โอเคนะฮะ และทีนี้เดี๋ยวเซฟแล้วมาดูหน้าเว็บก่อนว่ามันมาไหมเห็นไหมครับว่ามาแล้ว นี่คือตัวเลขณปัจจุบันนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมเช็คเนี่ยมันยังเป็น 182,600 อยู่เลยนะครับ ตอนนี้เพิ่มมา 5 คนแล้วนะครับผม ก็ก๊อปมาอีกนะครับ มันจะมีอีก4ตัวนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น new cases นะครับผม new cases ก็เข้าถึงตามนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น new death นะครับ ก็เข้าถึง new death total death total recovered โอเคนะครับ ทีนี้มาดูหน้าเว็บกันว่าข้อมูลเห็นไหมครับว่าข้อมูลเนี่ยมาแสดงแล้วเห็นไหมก็ตามนี้เลยจำนวนทั้งหมดนะครับ เคสทั้งหมดตายไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เสียชีวิตนะฮะtotal recovery นะครับ อันนี้ก็คือรักษาหายนะครับ แล้วก็มีเคสใหม่มา แล้วก็เสียชีวิตใหม่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ทีนี้เหลือแต่ตรงนี้ฮะ จะเป็นให้แสดงประเทศแล้วก็เคสจำนวนการเสียชีวิตนะครับ อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งเนี่ย เราจะfetching นะครับ the case by country data นะครับ ซึ่งเราก็จะเปลี่ยน URL นะครับ จากเดิมที่เราใช้เป็นตัวนี้ใช่ไหมไอ้ world total stat เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ฮะ cases by country นั่นเอง เหมือนเดิมครับ เราก็ ก๊อปมาได้เลย หรือว่าจะ test endpoint ก่อนก็ได้ว่าเราจะเข้าถึงข้อมูลอะไรตัวไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะมีเยอะมากเห็นไหมนะครับ จะมีเยอะมากเลย โอเค ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะก๊อปมาแล้วกัน โอเค ก๊อปมาเลยนะฮะ copy มา แล้วก็มาวางตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็ตรงนี้จะเป็น cases by country นะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปของตรงนี้มาเลยแล้วกัน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ โอเค ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราก็ log ดูก่อนว่า Data มันมาหรือเปล่านะครับ ทางคอนโซลก็จะเห็นว่ามานะฮะ ตรงนี้จะเป็น country stat array มี 163 ตัวนะฮะ โอเค ตามนี้นะครับผม จากนั้นนะครับทำไงต่อก็คือ เดี๋ยวผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า country stat นะครับผม แล้วก็ผมจะทำการเก็บนะฮะข้อมูล country stat อ่ะก็คือเข้าถึงข้อมูลในส่วนของ country stat แล้วเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ โอเค ก็ลอง log ดูอีกทีก็ได้นะฮะ country stat นี่ฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย นี่คือข้อมูลทั้งหมดของเรา ตามนี้เลยเห็นไหม ก็จะมีเนี่ย แต่ละประเทศนะครับว่าติดเท่าไหร่นี่คือ ตอนนี้จีนก็ยืนหนึ่งอยู่นะครับรองลงมาก็คือจะเป็นอิตาลี อิหร่าน สเปนนะครับผมตามนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการเอา country ทั้งหมดเนี่ยนะครับ โดยการใช้ loop นั่นเองก็คือ loop เอาข้อมูลทุกประเทศของมานะครับผม ก็ใช้ for loop ก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้ let i เท่ากับ 0 ก่อนนะครับ ถ้าเกิด i น้อยกว่า country stat นะครับ ก็ให้ dot length นะฮะ ก็คือจำนวน stat ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้ i บวกบวกจำนวนนะครับผม ทีนี้เราลอง console log อีกที เช็คนะฮะ เช็ค country ซึ่งถ้าเราจะดูข้อมูลทั้งหมดเราจะต้องใส่ index ไปต่อท้ายด้วยก็คือเป็น index i นั่นเองนะครับ ต่อท้ายแบบนี้ มาดูใหม่ เห็นไหมครับ นี่ก็คือข้อมูลนะฮะที่เรา log มาเนี่ยนะครับ เห็นไหมก็จะออกมาแบบนี้ละนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำไง เราก็จะทำการinsert ข้อมูลไปที่ตารางใช่ไหมครับ โดยการใช้ JavaScript อ่ะ อันดับแรกเลยผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า row นะครับ แล้วก็ผมจะดึงตัวแปร table มา แล้วก็ใช้ตัวฟังก์ชัน insert row นะครับ ซึ่งผมก็จะ insert ไปที่ตารางนั่นแหละนะครับ insert row ตรงนี้ผมจะเอา i มาบวกกับ1นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วย country name นะครับผม Country name ก็คือชื่อของประเทศนะฮะ เราจะเอาตัวแปร row มาแล้วก็ dot ตรงนี้เราจะ insert ไปที่ cell นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวแรกก็จะเป็น0นะครับ cell 0ก็คือตัวแรกนะฮะ ถ้าเรามาดูนะ มาดูเนี่ยที่ UI ก็คือจะเป็น country ตัวเนี้ย มันจะเริ่มนับจาก 0 1 2 3 4 มาอย่างนี้นะครับ โอเค เพราะว่ามันเป็น array นะครับ อ่ะ จากนั้นนะฮะ ตามด้วย cases นะครับ ตรงนี้จะเป็น row insert cell นะครับ 1 ก็คือตัวที่ 2 นะครับ ต่อไปเป็น deaths นะครับ row insert cell 2 serious critical row insert cell 3 นะครับ recovered per country อันนี้ row dot insert cell 4 นะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เราเอาข้อมูลเนี่ยนะครับ เก็บไว้ในตัวแปรแล้วทุกตัวแล้ว ทีนี้ทำไงครับ ก็คือจะทำเหมือนตัวด้านบนเลย เราก็จะไปเปลี่ยนเนื้อหาใน html โดยการใช้ตัว inner html นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ดึงมาครับ ดึงตัวแปรมา country name ตรงนี้ก็ inner dot html ตามด้วย country stat นะครับ index i ก็คือข้อมูลทั้งหมดอะนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าถึงในส่วนของ country name นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น cases inner html country stat index i ตรงนี้จะเป็น cases ต่อไปจะเป็น death นะครับ inner html country stat index i deaths serious critical ตรงนี้จะเป็น serious critical นะครับ แล้วก็ recovered per country inner html โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาลองเซฟนะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันว่าข้อมูลเนี่ยมาหรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวก่อน ผมน่าจะเขียนอะไรผิดไปนะฮะ โอเคครับทุกคนก็คือข้อมูลไม่มาใช่ไหม ในส่วนของ table เดี๋ยวมาดูทาง console ว่าเขาแจ้งอะไรก็คือ type error cannot read property insert row นะครับ เราก็มาดูว่าเราเขียนอะไรผิดหรือเปล่า ตรง insert row ตรงนี้ ผมว่าไม่ได้เขียนผิดนะ แต่ผมว่าน่าจะ get id ผิดเดี๋ยวก่อน มาดูที่ table จริงด้วยครับ โอเค ซึ่งมันเป็น stat id ตรงเนี้ย แต่ผมเขียนว่า country state นะฮะ อ่ะ ลบตัว e ออก มาดูใหม่ โอเคนะครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับผม อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้นะครับที่เราทำเนี่ย total case อยู่ที่ 605 ใช่ไหม แต่ตอนนี้เพิ่มมาอีก 4 คนแล้วเป็น 609 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอัปเดตเรียลไทม์เลย เห็นไหมครับ โอเค ก็นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประเทศไทยซิว่าอยู่ ประเทศไทยล่าสุดเนี่ยติด100กว่าเคสใช่ไหมติดเพิ่มมา 30 กว่าคนก็จะเป็น100กว่า นี่ครับ เจอละ Thailand นะครับ 147 เคสนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเสียชีวิตนะครับ ตายไป 1 คนนะครับ แล้วก็รักษาหาย 35 นะครับผม โอเค ก็นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัว COVID Tracker นะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ใครที่แบบอยู่บ้านได้ก็ควรจะอยู่นะครับ ไม่ควรที่จะออกไปแบบข้างนอกคนเยอะๆอย่างเงี้ย ผมก็อยู่แต่ห้องนะฮะ อยู่แต่บ้านเลยนะครับ ก็ช่วงนี้แบบรักษาตัว ไม่พยายามไม่ออกไปไหนนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคน ใครที่จำเป็นต้องออกอ่ะ ก็ใส่แมสไว้ด้วยนะครับ ก็เช็คดูว่าพื้นที่ตรงไหนเสี่ยงก็อย่าเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ รักษาตัวเองไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็หากชอบวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ